แล้วที่เห็นมือแกแวบๆแล้วแกทำอะไร
ใช่
มีคนถามว่ารอบนี้เพลงจะเป็นยังไง
อ่ะถามออมสินซ้ายออมสินซ้ายมานี่หน่อย
ไม่อยากบ้าเยอะเลยอ่ะ
หัวใจอายร้องดังว่าโดดีดง
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะปัดอยู่นี่ถูกแล้ว
ได้ครับได้
อ่ะออมสินนั่งตรงกลางโอเค
อ่ะออมสิ นถามหน่อยว่า
เพลง
เพลงประกอบซีรีส์รอบนี้เป็นยังไง
ก็พี่อ่านร้องอ่ะรู้แล้วกันว่าจะเป็นยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
spoil เหรอ
แบบ
เสียงเหมือนนี่
spoil
นอกจากจะเล่นเป็นนางเอก
เลยนะแพรวคณินกุลนะ
เธอ spoil เลยเหรอ
เอ้ย
อ่ะ
ยังเป็นคนร้องเพลงซะด้วย
เห็นไหมล่ะ
ใช่นอกจากจะเล่นเป็นนางเอกแล้วเล่นเป็นพระเอกแล้วด้วย
เออ
เออ
แต่งเพลงเองอีก
เฮ้ย
โอ้โห
ทำดนตรีเองอีก
ไอ้บ้าเอ้ยเป็นตากล้องด้วยปะเนี่ย
เห็นไหม
<laughs> แล้วกล้องเอง
เขาคือพยายาม
อ่ะ
ด้วยเหรอ
เปิดช่อง YouTube ใหม่ค่ะ
ฟาโรถามออมสิน
ถามออมสิน
ซึ่งหลายๆคนอาจจะฟังเพลงแล้ว
พี่ถามหน่อย
งั้นขอถาม
พี่มี footage พี่มี
เดียวอ่ะ
footage
เอาอย่าง
ช่องเลดิกาช่องเล
EP 1 เหรอ
พี่เล็กขอพูดคำหยาบๆไปได้ไหมเป็นเหี้ยอะไรพี่
ดิกาช่องเลดิกาเจอตัวค่ะ
เราเล่นถามออมหญิงนี่ไอ้ถามออมสินดีกว่า
เออ
เราบอกว่าช่วงนี้กระแสออมเพิร์ดมาแรงมาก
เฮ้ย
แล้วเรารู้สึกไงบ้างกับการที่ออมออมมาออมออมเรามาก่อนการนี่ค่ะ
เมื่อก่อนน่ะเหรอเฮ้ย
เมื่อก่อนเขามาออมออมไงแล้วตอนนี้อยู่มาเป็นออมเพิร์ดมารู้สึกไงบ้างที่เราแบบแอบโดนแบบแย่งคู่จิ้นไป
เออเออเออ เออ
เราก็ไม่กลัวเราเป็นคู่จริงอยู่แล้วไม่กลัว
โอ
โอ้ยโทษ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 
้ย คู่จริงที่ว่าคือเป็นออมเพิร์ดจริงๆเนี่ยนั่นคือออมสินพายกับเพิร์ด
ใช่เอาเพื่อจริงๆเฮ้ย
นะคะ ออมหญิงก็คือเป็นออมหญิงก็คือแฮชแท็กออมหญิงบวชชีแทนนะคะเพราะว่าไม่มีความรักแล้วนะคะ
ได้เหรอ
จริงๆวันนี้นักแสดงมาเกือบครบปะครบไหม
วันนี้มาครบ
แก๊งเพื่อน
ครบปะครบ
แต่เขาทยอยมาเนาะ
มาครบหมดเลย
เขาทยอยมา
ตอนนี้ยังมีแค่นี้อยู่
ใช่ใช่
ถามวอดีกว่าถามว
อ่ะถามวออ่ะหลังไมค์ได้หลัง
อหลังไมค์ก็ได้ถ้าเกิดไม่อยากออกกล้อง
อ่ะ อ่ะ
กินข้าวยัง
อ๋อแค่นี้เลย
ตอบให้คนได้ยินนะ
สนิเซลหรือเปล่าเนี่ยสนิเซลในมุงดาวเหรอ
ใจผมสลายครับ
ซึ่งหลายๆคนอาจจะอยากเห็นวอลมาก
ใจผมไหน
เออ
ใช่ใช่ใช่
เรามีคลิปให้ดูค่ะช่องเล็กเดวิกาค่ะอย่าลืมกดติดตามกันนะคะเดวิกา
เอา อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ tie-in
ค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อะ
กดติดตามได้เลยค่ะ
สาย tie-in สายขายของ
พี่ขออันนี้อันนึง
เล็กๆอะไรวะ พี่วอแบบให้เห็นหน้าหน่อย
วอชะโงกมาให้เห็นหน่อยเร็ว
แง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวปาจะสัมภาษณ์
เออ
เดี๋ยวปาอ๋อเกือบแล้วเดี๋ยวปาจะสัมภาษณ์แล้วให้วอตอบเป็นเสียงของภาษาชนิเซลแล้วให้พี่เล็กเป็นคนแปลว่าวอตอบว่าอะไร
เออ เออเล็กเล็กแปลได้อ่ะ
โอเคป่ะโอเคป่ะโอเคป่ะ
อ่ะแปล
โอเคป่ะ
โอเคทำงานยากนะ
อ่ะคำถามมาเลย
อ่ะนะคำถาม
ง่ายเลยอ่ะ
คือ เพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งหมดกี่เพลงคะ
อ่ะ
อ่ะพี่เล็กแปลค่ะ
อ่ะ
แปลขอแปลขอแปลอ๋อ
เอาให้แปลขอให้แปลขอให้แปล
มีประมาณ 4-5 เพลง
อุ้ย
4-5 เพลงทีนี้
โอ้ย
อยากให้ร้องออกมาสักท่อนหนึ่งขอเพลงประกอบที่เป็นเพลงประกอบหลักเลยขอหนึ่งท่อน
อ่ะพี่วอ
เออพี่บอก
อ่ะพี่เล็กร้องมาเป็นเพลง
อ่ะพี่
ร้องมา
เอา
เอามาเป็นแปลภาษาไทย
เป็นเพลงค่ะ ร้องมาเป็นเพลง ร้องมาเป็นเพลงเร็ว
เล็กแล้ว
เอาแล้วคิดได้ทันคิดได้ทัน
อ่ะ 3 2 1 ไป
สองหนึ่ง
ทำไมอ่ะมันตื่นเช้าเกินเหรอ
อะไรอะพี่เล็ก
อ่ะ
มันตื่นเช้าเกินเหรอ
ตื่นเช้าเกินเหรอ
คือนึกเพลงไม่ทัน
อ๋อ
มันนึกเพลงไม่ทันเหรอ
ร้องให้เพลง
อ่ะไม่ได้
หัวใจอาย
อ่ะคำถามสุดท้ายค่ะพี่วอ
เพลงเราว่าโกโกวาโกซึมิคามิดา
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย อันนี้จะถามว่า
อืม
คือขนาดแบบว่าเขาเรียกว่าในนิยายอ่ะ
อืม
คู่แบบว่าวีมาร์กอ่ะมันรุนแรงกันบ้างเรื่องของแบบ NC ต่างๆอยากรู้ว่าแล้วในการถ่ายทำจริงเนี่ย
อืม
NC แรงอย่างในนิยายหรือเปล่า
อ่ะ
อ่ะพี่เล็ก
อุ้ย
เฮ้ย
น้องตอบว่า
แล้วเราก็เห็น NC นะคะ
อ่า
กดติดตามช่อง ladiipaprae ค่ะ
อีกแล้วเหรอ
พี่เล็กป้าขอร้องล่ะเดี๋ยวให้พี่อ่านแชร์ลิงก์ให้ก็ได้
เออ
แต่ว่าทำมาหากินด้วยกันแป๊บนึง
เดี๋ยวกูลง story ให้เลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเรา กันแชร์ลิงก์ให้ก็ได้
NC ใช่ไหม
เออ
ที่น้องตอบมาเมื่อกี้
NC เข้าใหม่สิ
ให้น้องตอบอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ
น้องว่าดีมากมีความสุขมากเพราะว่าเราเห็นแล้วฟินมีความสุขได้เข้าคู่กับคนที่เรารักก็เลยรู้สึกว่า
ขอยาวๆนะ เฮ้ย
เฮ้ย
อินกับบทมากๆ
ไม่กูพูดยาวขนาดนั้น
มึงไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะชมบอกว่าเก่งหรือชมว่ามึงเก่งดี
เออ
เก่งมากเก่งมาก
ตอนนี้พักกองยัง
พักแล้วพักแล้ว
อ่ะพักแล้วอ่ะพี่ปาดให้ปาดติดตามหน่อย
ก็อย่าลืมนะครับ
กลรักรุ่นพี่ทาง WeTV Original อ่ะ
ได้ครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับกลรักรุ่นพี่ทาง WeTV Original นะครับโดยที่วันนี้เนี่ยจะมี teaser น้ำจิ้มออกมาให้ติดตามกันแล้ว
ต้องทำให้ทุกอย่าง ต่อจะกิน เองแต่ว่าเดี๋ยวดูแย่เพราะว่าไม่ใช่ ชื่อเรา
โอ้ย
อ่ะหลังจากที่ผ่านมา3 ปีนะครับผมก็ได้เวลาที่ทุกคนจะได้รับชมกันจริงๆสักทีนะครับ
เฮ้ย
ต่อไปออมชัยฝากให้หน่อยว่า teaser ออกมาแล้วอะอยากขึ้นเทรนด์อีก
เ
ฝากเขาหน่อยว่าช่วยกันแชร์หน่อยวันนี้
เออ
teaser ออกมา
ก็รอติดตามนะครับผมวันนี้นะครับ teaser จะปล่อยออกมาแล้วนะครับผมก็อยากหนาวเนาะเราอยากไปอยู่ข้างบนในนกอะไรอย่างเงี้ยอยากอยู่บน
อยากอยู่บนดอยเหรอ
ดูสิหนาวไม่หนาวดูเหงื่อกูสิ
ดอย
อันนี้ไม่ใช่เหงื่อนี่คือหิมะละลายนะคะ
เฮ้ยมาอะไรเอาหลอดไหมเอาหลอด
อันนี้จบยัง
ส่วนพี่
จบละอ่ะ
อะไรเนาะ
ก็อยากจะฝากเหมือนกัน
สุดท้ายสองคนสุดท้าย
ช่องเลดี้กาให้อย่าลืมกดติดตามนะคะกดติดตามแล้วก็นี่ค่ะ
โทรศัพท์ไปอยู่ไหน
จะเล่นบ้าง
ช่องเลดี้กาอย่าลืมติดตามนะคะกดติดตามได้นะคะช่องเลดี้กาค่ะ
จะเล่นบ้าง ปาว่าสุดท้ายปาขอให้น้องชายปาเป็นคนพูดจบได้ไหม
อ่ะได้
โอเค
พร้อมพี่ขอร้องล่ะ ออมไปจัดการให้พี่หน่อย ออมอย่าลงต่ำนะ
เฮ้ยทำไมเหรอ
เดี๋ยวก็
รอเรียนทุกหล่อ
เซียว สวัสดีฮะ ก็
เนี่ยลงตรงนี้เลย
โกวาโกชีเบีย
ครับ
อันนี้คือมันเจ็บคอเหรอ
เรา
พร้อมก็ปิดได้เลย
ทุกคนได้ยินใช่ไหมครับที่ผมพูดไป
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกูไลฟ์เดี๋ยวกูไลฟ์แยกก็ได้
ไปกินข้าวกัน
โอเคผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจฮะ
กดเลยกดกากบาท
เพราะว่าผมส่ง จิตไปแล้วทุกคนน่าจะเข้าใจว่าวันนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญของทางพวกเรานะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ทำเอ้ยยังพูดไม่จบใจเย็นดี
เอาจะรู้ทำไมซ้ำทำไมฉันแค่บอกว่าตัว
นะครับก็ อยากให้ทุกคน
กิน
พี่โลก
ตั้งใจนะครับแล้วก็
นี่ไงเอามาอันนี้อ่ะ
ทำออกมาให้ได้แบบอย่างที่เราหวังเอาไว้นะครับ
เนี่ยของ
ใช่ปะ
อะไรวะ
ใช่ปะ
พี่เล่นไม่กดอะไรแต่มันดู
ว่า
โอเคครับไว้เจอกันครับ
ช้าๆ